สวัสดีครับผมนะสวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมช่างโต้งนะครับวันนี้นะครับมาดูเอ่อ HT สองหนึ่ง นะครับอาการยอดฮิตนะ HT สองหนึ่ง สาม จี บวกแอปนะครับอาการนี้ผมเจอบ่อยนะนี่นะฮะ ไฟแดงค้าง นะครับ ไฟแดงค้าง นะครับ นะฮะจากนั้นนะครับแล้วก็เช็คไฟก่อนเช็คพอเป็นพิธีนะครับเช็คเอาหล่อนะครับไม่ได้เช็ค <laughs> ไม่ได้เช็คอะไรแบบจริงจังนะฮะเช็คแค่แบบดูว่าเออมันแบบครบแค่นั้นเองนะฮะแต่จริงๆมันก็น่าจะมาครบอยู่แล้วเพราะมันเปิดติดอะนะฮะแต่มันไฟแดงค้าง เนี่ย input สิบเก้าจุดห้า ไดโอด สิบเก้าจุดสองสี่ สิบเก้าจุดสี่ห้านะครับไดโอด สิบเก้าจุดสองสี่ นะครับหายไปกับไดโอดนะครับ นี่นี่อ่านี่ นี่มานี่อ่าตรงนี้นะครับเข้า regulator ขานี้ ออก สิบสองโวลต์โอเค เข้านี่กาว กาวหรือเปล่าเนี่ยเข้านี้ เข้านี้สิบแปด นี่ฮะ เข้านี้สิบแปดออกตรงนี้ สิบสองนะฮะอ้าวสิบสองมานี่ป่ะ สิบสองมานี่ สิบสองมานี่นะฮะนี่สิบสอง นะฮะออกตรงนี้นะครับ ห้าโวลต์นะฮะ สี่จุดเก้า ห้าโวลต์ สามจุดหนึ่ง โอเคนะครับโดยรวมก็คือมีไฟมาเข้ามานี่ออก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 มานี่มานี่มาจบที่ตรงนี้นะครับห้าโวลต์ โอเคนะครับมีไฟเลี้ยงบลูทูธละนะครับ แต่มันจะมีไฟแดงค้างอยู่เนี้ย ไฟแดงค้างเนี่ยเนี่ย ไฟแดงค้าง ก็เดี๋ยว ผมว่าบลูทูธอะนะส่วนตัวนะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลยนะครับ ผมว่าบลูทูธ ผมเดานะ เพราะมีไฟมาพร้อมแล้วมันพร้อมใช้งานแล้วอ่ะมันพร้อมแล้วอ่ะนะฮะ เดี๋ยวเรายกเปลี่ยนเลย ง่ายๆเลย เดี๋ยว นะฮะก็ ผมใช้ hot air นะความร้อนประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะลมก็เบาๆนะครับลมแบบเบาๆนัวๆนะครับ ลมไม่แรงนะ อันนี้ผมแบ่งปันเลยนะนะฮะเพราะว่า ไม่กักนะฮะ แจกไปเลยนะครับเพราะอันนี้มันอันนี้มันง่ายอ่ะนะฮะแต่ถ้าใครทำไม่เป็นจริงก็ไม่ไหวจริงก็ส่งมาเนาะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ผมว่าบลูทูธอาการเนี้ย มันขึ้นไฟแดงค้างเลยมันจะกดอะไรไม่ได้นะทำอะไรไม่ได้นะ เสียงเสียงมันไม่ดังเลยนะ โอเคนี่นะครับ อย่างนี้นะฮะ นี่อันเดิมอยู่นี่นะฮะอันเดิมนี่อันใหม่ ก็ใครอยากจะลองเปลี่ยนเนาะอยากได้เม็ดชัวร์ๆนะเอาเม็ดชัวร์ๆนะเม็ดชัวร์ๆที่แบบล็อตที่แบบ test แล้วนะฮะ ล็อตที่แบบถูกๆไม่เอานะนะฮะ เอาล็อตที่ test แล้วนะครับก็ทักมานะฮะหรือจะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ แต่ว่าอาการพวกนี้เราต้องชัวร์นะว่ามันเสียจริงอะไรเงี้ยมันเหมือนวัดดวงนะฮะเราต้องแบบต้องซื้อมาลองเปลี่ยน ถ้าเราวิเคราะห์แล้วนะครับมันไม่ได้แบบหมายความว่าเราวิเคราะห์แล้วมันจะใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะครับ แต่ล็อตเนี้ยผม test แล้ว work นะครับ work นะฮะเพราะบางทีเนี่ยเอ่อถ้าเรา วิเคราะห์แล้วแล้ว ไอ ซี อ่ะมันแล้วมันไม่ชัวร์ แล้วถ้าเราวางเนี่ย ถ้า ไอ ซี มันไม่ work เนี่ยเออแล้วเราก็งงเราจะงงนะครับว่าเอ้ย เออสรุปมันยังไงแน่ ยังไงแน่เออมันเกี่ยวไหมเนี่ยอะไรเงี้ยไอตัวนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะทำไมไม่หายอะไรเงี้ยจริงๆแล้วบางที ไอ ซี มันไม่ชัวร์มันก็มีนะครับ ทำให้เราสับสนนะ นะครับ ทำให้เราแบบเอองงสงนงนงวยนะครับว่าเอ้ย เราก็เปลี่ยนไปแล้วนี่หว่าทำไมมันยังไม่หายล่ะอะไรอย่างงี้นะครับอันนี้ผม test ละ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอเย็นก่อน เย็นละ ลองดูนะครับ ไม่ติดเลย อ่ายังไม่ได้เปิดลืมเปิดโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ไง ผ่านแล้วมันต้องกดอย่างนี้เนาะมันถึงจะแดงเนาะหนึ่งสองสาม นี่ไงมันต้องกดอย่างนี้เนาะมันถึงจะแดงกระพริบใช่ปะ ได้ไหมครับหนึ่งสองสามแล้วเข้ากับโหมดปกติโอเคอย่างนี้คือฟ้าโอเคจบ ผ่านผ่านผ่านเอ่อสำหรับเอ่อ เอช ที สองหนึ่ง สาม จี บวกแอปนะครับอาการไฟแดงค้าง เนาะถ้าใครสนใจก็สั่งเม็ดไปได้เนาะเคาะมาคือมันมีหลายราคานะนะมันมีหลายที่ที่ขายก็รวมที่ถึงผมผมก็มีนะครับผมก็แปะๆ <laughs> ติดติดไว้เผื่อมีใครสนใจอยากซื้อนะครับผมไม่ได้ซีเรียสไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะครับไม่ซีเรียสมาดูคลิปฟรีๆได้ไม่ว่ากัน เราไม่เราทำให้ดูฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจอยากได้เม็ดชัวร์ๆก็เคาะมานะครับเดี๋ยวผมจัดการส่งให้เนาะ อ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวต้องลองหน่อยนะฮะเพราะว่า เมื่อกี้ผมปิดคลิปไปแล้วนะครับผมก็ลืมลองให้ดู <coughs> ว่า เพราะว่าแอมมัน แค่ติดมันไม่พอเนาะมันต้องฟังเสียงด้วยนะครับ มันต้องฟังเสียงวูชิออดิโอใช่ปะ โอเคใช่ มันต้องลองฟังเสียงเนาะนะฮะมันแบบ จะมาแบบเอ้ยมันดักมันได้แล้วนะอะไรเงี้ยมันไม่ชัวร์ไงเดี๋ยวมันจะมีข้อกังขานะครับ <laughs> เราลองเลย ตอนแรกมันขึ้นไฟแดงค้างเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับลองให้ดูนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเรื่องเพลงก่อนลืมเรื่องเพลง มีเบส โอเคครับผมเรียบร้อยครับผ่าน ก็ อยากได้เม็ดชัวร์ๆทักมาเดี๋ยวผมจัดส่งให้เนาะนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ